ตอนที่ 14 ทำไมต้องเป็นเวลานี้ด้วย อย่ามาถูกตัวข้า แต่ว่า ร่างกายที่เข้าสู่ฤดูเบ่งบาน กลับกระหายในตัวนาง ต้องการถูกนางรัก และทนุถนอมเพื่อปลดปล่อยความเจ็บปวด แต่ถ้ายิ่งทำแบบนั้นจะทำให้อึดอัดและอับอาย ไม่ได้ ฤดูเบ่งบานจะตั้งท้องได้ง่าย ข้าจะมีลูกกับนางไม่ได้อีกเด็ดขาด ข้าจะต้องอดทนเอาไว้ เจ้าไม่ตัวร้อนแล้วใช่ไหม ปวดหัวด้วยหรือไม่ ฮะ เอาผ้าชุบน้ำเย็นมาประคบที่หน้าผากไว้ พ่อเจ้าก็จะดีขึ้น อาการของเขาจะกำเริบอีกนานเท่าไหร่ ประมาณ 3-5 วัน ช่วงเวลานี้พ่อจะไม่ออกไปข้างนอก ทั้งยังลงกลอนประตูไม่พบใครทั้งนั้น ฤดูเบ่งบานสินะ ข้าได้ยินมาว่า เมื่อถึงฤดูเบ่งบานของฮวาหลิง จะปล่อยกลิ่นหอมโชยออกมา ทำให้ผู้คนหลงไหล ขอเพียงมีผู้เด็ดดอกไม้ ก็จะสามารถช่วยให้เขาผ่านฤดูเบ่งบานไปได้ เจ้าวางใจเถอะ ข้าหลี่เทียนหลัวไม่ใช่คนชั่วช้าที่ฉวยโอกาส ข้าจะไปเอาน้ำมา กลิ่นหอมขนาดนี้ พวกเจ้าลงกลอนประตูไว้ให้ดี เอ๋ ดูเหมือนว่าพี่สาวก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่นี่นา เจ้าจะมาเสแสร้งเป็นคนดีอยู่อีกทำไม ถ้าเจ้าเป็นคนดีแล้วก็คงไม่ทิ้งข้าไป ตลอด5 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยกลับมาหาข้าเลยสักครั้ง พ่อเจ้าเป็นแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วล่ะ ข้าจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ ข้าเกิดมายังไม่ถึง5 ปีเลยนะ แม่เจ้าล่ะ ตายไปแล้ว แบบนี้นี่เอง ข้าเสียใจด้วย ไม่ใช่แบบนั้น แม้ว่าพ่อจะบอกว่าตายไปแล้ว แต่ข้ารู้ว่านางทอดทิ้งข้ากับพ่อไป ทุกคนต่างพูดว่าตอนที่ข้ายังไม่เกิด นางก็ไม่ต้องการพ่อข้าแล้ว นัวนัวเกิดมาเป็นเด็กไม่มีแม่ นางมันไม่ใช่คน แต่เป็นคนชั่วช้า ต่อให้นางยังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ไม่อยากเห็นหน้านาง ชิ ช่างไร้เหตุผลสิ้นดี ผู้หญิงเช่นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ทำให้ผู้ชายท้องป่องและไม่รับผิดชอบ พวกเจ้าวางใจ ถ้าพบผู้หญิงคนนั้นล่ะก็ ข้าจะจับนางมาโบยด้วยแส้3 วัน 3 คืน แล้วยึดสมบัติบ้านนางทั้งหมด ให้นางชดใช้ให้พวกเจ้า เยี่ยม ต้องโกนหัวนางให้ล้าน แล้วข้าจะวาดกองขี้ไว้บนหัวของนาง เจ้านี่เป็นเด็กแสบจริงๆ ช่างโหดเหี้ยมนัก เพราะอะไร ในเมื่อเจ้าไม่รู้สึกอะไรกับข้าแล้ว และได้ลืมข้าไปแล้ว แล้วทำไมยังจะกลับมาอีกล่ะ ทั้งยังเข้ามาใกล้ชิดกับข้า อยากจะทำให้ข้าทุกข์ทรมานใจหรือยังไงกัน ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ฮวาหลิงแรกแย้มรูปโฉมงดงาม และมีน้ำเสียงที่สวรรค์ประทานให้คนนั้น ไม่มีอีกต่อไปแล้ว และเจ้าก็เปลี่ยนไปแล้ว มาถึงวันนี้ข้าไม่ต้องการเจ้าอีกต่อไป อะไรนะ เจ้าบอกว่าหลี่เทียนหลัวกลับมาแล้วงั้นหรือ ใช่แล้วเจ้าค่ะคุณหนู ตอนที่ท่านออกทะเลไป หลี่เทียนหลัวก็ได้แซงหน้าท่านไปแล้วเจ้าค่ะ กลายเป็นสตรีอันดับหนึ่งที่ชายเมืองเหยียนโจวอยากจะแต่งงานด้วยมากที่สุดเจ้าค่ะ ตอนนี้นางอยู่ที่ไหน ได้ยินมาว่าหลายวันมานี้นางไปที่หอหลีเซียงทุกวันเลยเจ้าค่ะ หลี่เทียนหลัวยายผู้หญิงนี่ ยังจะมีหน้ากล้ากลับมาอีกงั้นเหรอ?